ครับพบกับช่อง TOP GARAGE นะครับ ก็เป็นช่องที่ จริงๆก็คือช่องเดียวของ Moto Classic Thailand แหละ แต่ว่าผมเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเพื่อความสนุกแล้วก็วาไรตี้ที่มันหลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นช่องแห่งความบันเทิงของชาวคลาสสิกนะครับ วันนี้นะครับ topic ผมจะพามา รีวิวนะครับ เป็นในแบบฉบับของสาย custom นะครับ กับเจ้า Royal Enfield Hunter 350 ของเรานั่นเอง ทำไมผมถึงมารีวิว Hunter 350 นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ตอนนี้ผมจะบอกได้ว่า Royal Enfield เนี่ยเป็นแบรนด์ที่กำลังผมว่าเป็นกระแสนิยมในหมู่ของชาวคลาสสิกตอนนี้ ถ้า ใครไม่รู้จัก Royal Enfield เนี่ยผมว่า คุณน่าจะเอาแหละ <laughs> ไม่ใช่หยอกนะครับ เป็นแบรนด์ที่ใครๆก็รู้จักมีต้นกำเนิดมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็หลังจากที่ Royal Enfield ได้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ ก็ทำให้เราได้มีรถได้มารีวิวค่อนข้างเร็วรองจากประเทศที่เป็นต้นกำเนิดนะครับ อย่างอินเดียนะครับ อินเดียนี่เริ่มส่งมอบรถกันได้แล้วที่จากข้อมูลนะครับ ส่วนประเทศไทยตอนนี้เนี่ย เขาก็กำลังวางแผนการผลิตนะครับ ซึ่งได้ข่าวมาว่ารถตัวนี้ผลิตในประเทศไทยแล้วนะครับ อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าไม่นานนี้เดี๋ยวจะได้รถนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดูชมนะครับว่าคันนี้เขา มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับในแบบฉบับของชาว custom อย่างเรานะครับ เดี๋ยวให้กล้อง pan มาดูจากด้านหน้าก่อนนะครับ สังเกตได้ว่าตัวรถนะครับ handlebar นะครับ จะมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็น handlebar แบบปีกนกทรงกลางทรงต่ำนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยแฮนด์เขาเนี่ยทรงเนี่ยการวาง position เนี่ย จะคล้ายๆกับค่ายยกทรงนะครับค่าย Triumph เลยนะครับ มีแฮนด์โน้มมาข้างหลังนิดนึงให้ความเป็นสปอร์ต modern มากนะครับ ถ้าแนวการแต่งเนี่ย การจะเปลี่ยนสวิตช์ไฟคลัตช์เบรกเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้อง เอาฟังก์ชันเขาออกเลยนะ เปลี่ยนเป็นแฮนด์แต่งไม่ยากครับสำหรับสาย custom มันต้องมาเต็มอยู่แล้ว ส่วนไมล์เนี่ยเป็นไมล์ลูกเดี่ยวนะครับ นี่ คล้ายๆกับเจ้า Street Twin จริงๆเลยนะ นี่นะครับ ส่วนการปรับโหมดนะครับ จะอยู่ที่มือซ้ายนะครับ handle นะครับ ปุ่มนี้นะครับ นี่ ซึ่งพอเรากดปุ่มนะครับ ปุ่ม I นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Triple A Triple B แล้วก็มาที่ เลขกิโลนะครับ มีไฟบอกเกียร์มาให้นะครับ มีนาฬิกามาให้ด้วยนะครับ มาตรเกณฑ์น้ำมันเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ค่อนข้างทันสมัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว เลขบอกความเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่เป็นเข็มนะครับ เรื่องของรอบเดี๋ยวผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู ก็น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่มีรอบบอกนะครับ แต่จะบอกแต่ความเร็วนะครับอาจจะครับวัดจากยานสัมผัสเอานะครับ มีทั้งกิโลนะครับกิโลเมตรแล้วก็ไฮแล้วก็กิโลเมตรแล้วก็ไมล์ แล้วก็บอกเป็นไมล์นะครับ ความเร็วนะครับ พี่พามาดูในมุมมองของด้านหน้าบ้าง ไฟหน้าที่ให้มานะครับดูจากทรงแล้วขนาดน่าจะเป็นประมาณ 6.5 นิ้วนะครับถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะครับหลอดไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟเป็นแบบใสมาแล้วนะครับไม่เหมือนตัว RE 650ที่เป็นโคมไฟแบบ คลาสสิกนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดนะครับ ทรงกลมนะครับ สว่างไหม ระดับหนึ่งนะครับ ให้ความคลาสสิกนะครับ ระบบโช้คหน้านะครับ นี่นะครับ โอ้ให้ตัวครอบดำมาเลยนะครับดูดุดันมากนะครับยางหุ้มโช้คมีมาเลยนะอันนี้ตัวเริ่มต้นนะ ยางหุ้มโช้ค สวยงามแล้วก็จับดูแล้วเนี่ยคุณภาพดีเลย ลูกค้าอาจจะไม่ต้องสมาชิกอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ของศูนย์ได้เลยนะครับมีทับทิมที่กระบอกโช้คหน้ามาให้ด้วยโช้คหน้าเนี่ยเรื่องสีเรื่องงานสีเนี่ยสวยงามเลยนะครับเป็นคล้ายๆดำเม็ดทรายมาเลยนะ สวยอะ่ะ ดูแพงนะครับวงล้อแม็กนะครับเป็นขอบขนาด17นิ้วนะครับ ยางหน้าอยู่ที่ 110/70 นะครับ เดี๋ยวเรา ต้องมาเทสกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ายางตัวนี้จะหนึบสักแค่ไหนเป็นยางสัญชาติอินเดียนะครับ ผมสะกดถูกหรือเปล่ายางยี่ห้อ ซีดหรือเซนเนี่ยนะครับ CEAT นะครับถ้าเกิดใครสะกดออกก็ช่วย <laughs> ผมได้ ลายแม็กก็ค่อนข้างสวยนะครับ มาดูด้านดิสเบรกกันบ้างดีกว่า ดิสเบรกนะครับตัวนี้ เป็นจานแบบติดแม็กมาเลยนะครับถ้าจะหาของแต่งเนี่ยต้อง search หากันนิดนึงนะครับ ปั๊มเบรกนะครับเป็นแบบ2สูบธรรมดานะครับไม่มีบอกยี่ห้อนะครับเหมือนเจ้า650ที่จะเป็นบายเบ้นะครับ ตัวนี้เรา แต่งได้นะครับผมมองว่าจับใส่4 pot นี่ น่าจะหล่อเหลาเอาการน่าดูเลยนะครับ มี ABS ให้ด้วย จานไม่ได้ Brembo มานะครับ เอ๊ะหรือ Brembo หรือเปล่า ไม่มั่นใจเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่จานเบรกก็เดิมๆก็สวยนะ ส่วนตัวบังโคลนเนี่ย โอ้โหผมบอกเลยว่าขาจับเนี่ยคล้ายๆของตัวไทอัมมาเลยนะ ทีนี้ถ้าเกิด การตกแต่งเนี่ยผมว่าทำขาจับสวยๆนี่เฟี้ยวเลยนะครับ ตัด แผนกล้องมาที่ด้านเครื่องยนต์มากมากนะครับ รูปลักษณ์เครื่องยนต์เนี่ยดูใหญ่นะครับ สมกับความเป็น 350 เลย นะครับ สวยงามนะครับ มีการทำสีตัว แคร้งนะครับ body เขาเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลย กระทั่งท่อนี้ผมขับมาผมลองจับดูนะ เป็นท่อเหล็กนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเซรามิกท่อมานะครับดำสวยงามเลย เห็นแล้วอยากแต่งแล้วอะ <laughs> แล้วก็ฝาข้างนะครับ ก็สวยงามนะครับ มีความเป็น modern มากนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่าท่อตัวนี้มีท่อข้างเดียวนะ พักเท้าคนซ้อน เดี๋ยวผมจะลอง คร่อมให้ดูนะ ตัดมาที่ล้อหลังกันบ้างครับ ล้อหลังตัวนี้ก็เป็น 17 นิ้วเหมือนกันนะครับ ความใหญ่ของยางให้มา 140 ครับ 70 ขอบ 17 นะครับ ยางใหญ่กว่า Interceptor 650 อีกนะครับ ดูแล้วสวยงามเหมือนกันนะ ยางยี่ห้อเดียวกับยางหน้าเลยนะครับ โช้คหลังได้มาเป็นโช้คธรรมดานะครับ แต่ว่าสามารถปรับ preload ได้นะ ดิสเบรกก็เป็นลูกสูบเดี่ยวนะครับ คล้ายๆกับเจ้า รุ่นพี่ 650 อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ดิสหลังเนี่ยผมมองดูเนี่ย สวยงามสวยงามกว่า 650 อีกนะ ดิสหลังสวยเลยอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็เท่อ่ะ ทีนี้เนี่ยงานพวกสายถักสายเบรกอะไรพวกนี้ผมมองว่า สวยเอาการเลยนะ สายเนี่ยเป็นสีดำมาแล้วนะครับ พวกสาย ABS เนี่ยมีการสกรีน Royal Enfield มาด้วยนะ ทำให้ ดูแพงมากขึ้นนะครับ ตัดมาที่ ช่วงบนกันบ้างดีกว่านะครับ เบาะก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะครับ มีการเว้าเหมือนพื้นฐานเฟรมตรงนี้คล้ายๆกับเจ้า Meteor หรือคลาสสิกเลย แต่ว่ายังไม่สามารถรื้อดูได้ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาแต่งเป็นบังโคลนท้ายเนี่ย สวยงามเลย ตัดมาที่ข้างหลังกันบ้างครับ แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ไฟท้ายได้ LED มานะครับ <laughs> แต่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดอยู่นะครับ ไฟท้ายเป็น LED โอ้ แต่ มองดู คล้ายๆกับเจ้า ผมมองว่า ไฟท้ายนี่คล้ายๆกับ Monkey อ่ะ เจ้า Honda Monkey 125เลยนะ ไฟท้าย น่ารักสวยนะ แต่ว่าสำหรับชาว custom ก็ต้องแน่นอนครับ ใส่เดิมไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันไม่ใช่ของแต่งนะครับ นี่ ระบบสเตอร์นะครับ ก็ ธรรมชาติทั่วไป standard โรงงานนะครับ โซ่ออกมาเป็นสีดำนะครับ โซ่ไม่ใช่สีเงินนะเพื่อนๆ โซ่แม่งโหดำสวยงามดีอะ สำหรับบางโซ่นี่อาจจะต้อง ตกแต่งกันนิดนึง นะครับ แต่เดิมๆมาก็สวยงามอยู่แล้ว นะครับ ตัดมาที่ข้างหน้าบ้าง พวกสเตย์พักเท้าเนี่ย โหดำสวยงามหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นคอมให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าท่าเป็นยังไง นี้ตำแหน่งคนขับนะครับ การวางเท้านะครับ แล้วก็การนั่งคล่อมเนี่ย ผมว่ารถออกแบบ ทำได้ดีเลยอะ นั่งแล้วมันรู้สึกว่าให้อารมณ์ที่มัน สปอร์ต มากขึ้นนะครับ เป็น naked เป็น naked จริงๆ นะครับ ไม่ก้มมากไม่เมื่อยนะครับ แฮนด์เนี่ยมีการดึงเข้ามาหาตัวแล้วนิดนึงนะครับ ท่าขับขี่ค่อนข้างผมรู้สึกว่าท่าขับขี่ของเขาเนี่ย เป็นท่าขับขี่ที่ ให้อารมณ์สนุกเลยอะ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนเป็นตำแหน่งคนซ้อนนะครับ ผมรู้สึกว่าตำแหน่งคนซ้อนเนี่ย ออกแบบมาได้ด้วยดีนะ ไม่เมื่อยนะครับ นั่ง สบายความสบายอะถ้าผมให้คะแนนคนซ้อนเนี่ยนะทำไมผมถึงพูดถึงจุดนี้เพราะว่าเจ้า Interceptor เนี่ยมีปัญหาเรื่องคนซ้อนมาก แต่ตัวเนี้ย คะแนนเต็ม10ผมให้ 9เลยนะ มันนั่งสบายมากเบาะมันนุ่มมาก แล้วก็การวางเท้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมเพราะถ้าเป็น Interceptor มันจะมาอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยมันนั่งอย่างเงี้ย มันสบายมากอ่ะ ออกทริปเป็นคู่นะครับสำหรับมีพ่อบ้านนะครับ กับแม่บ้าน ผมว่าสบายเลยตัวนี้ นะครับ ท่าขับขี่ของคนขับก็ ให้อารมณ์แบบ modern จริงๆอ่ะ เท้าเนี่ยมันจะไม่ตรงไปข้างหน้าเห็นปะมันจะออกกึ่งๆเกียร์โยงละ นะครับ เท้าการตบเกียร์เนี่ยจะงุ้มไปข้างหน้าละจะไม่ตรงไม่ใช่อย่างรุ่นพี่อย่างคลาสสิกหรือว่า Meteor ที่จะต้อง forward ไปข้างหน้านะ แต่ตัวนี้ เป็น naked bike สำหรับ street use จริงๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆฟังเสียงกันนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ยินกันละ เสียงเครื่องนะครับ มีความเดินเบาๆหอบๆนะ คล้ายๆกับ ให้พูดกันเข้าใจง่ายๆน่าจะคล้ายๆกับ เหมือนฮาร์เลย์อยู่หน่อยๆนะ ไม่ดราม่าเรื่องวิชาการนะ เราเอาอารมณ์เข้ามาแบบรู้สึกเลยนะ เสียงท่อเดิมเพราะนะ ผมว่าเพราะนะ มีแล้วก็แบบ ออกมาเป็นลูกๆอ่ะ มัน เอ้ยมันเสียงมันดีนะ ถ้าได้ท่อดีๆหน่อยนะ ได้ท่อแบบเสียงนุ่มๆนะสำหรับคนชอบนุ่มๆนี่ผมว่าแม่ง ดีอ่ะ แต่ถ้าเกิดจะเน้นลั่นก็ได้นะ เดี๋ยวถ้าสำหรับ อพอลโลรอติดตามเลยว่าเสียงท่อจะออกมาเป็นแบบไหน มีดีไซน์ในหัวละ อยากสตาร์ทให้ฟังกันอีกรอบ เสียงเดินเบาเดินเบากันบ้าง ได้ยินไหม เดี๋ยวกล้องลองมาให้เพื่อนๆฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ เสียงเดินเบาเขาว่าเสียงเพราะนะ สำหรับการ maintenance เนี่ย ผมมองว่ากรองน้ำมันเครื่องน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ Home Use นะครับ สาย DIY ก็สามารถดูแลด้วยตัวเองได้หลังจากหมด warranty นะ ตัวเฟรมเนี่ย ดีไซน์ออกมาสวยงามมากเลยนะครับ ไม่ใช่เฟรมแบบก้านเดียวอะเฟรมดูเป็นรถใหญ่เลยอะ จุดยึดเครื่องนะครับ สวยงาม สุดยอด ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตปิด จบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลัง นำข้อมูลด้านตัดสินใจหลังจากซื้อแล้วเนี่ยจะ custom การตกแต่งนะครับ ผมว่าในหลายๆร้าน custom นะครับ น่าจะมีไอเดียแล้วก็เริ่มที่จะ จองนะครับ เพื่อไปตกแต่งโชว์เนี่ย ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยได้สนุกกันแน่นอนสำหรับสายตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตัดสายเติมนะครับ สาย touring ต่างๆ เนี่ย ผมมองว่ารถรุ่นนี้น่าจับตามอง แล้วก็ในราคาที่เปิดตัวครับ 12,900 นะครับ กับ 13,900 นะครับ ขออนุญาตในราคานะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้มาลองสัมผัสนะครับ ตอนนี้นะครับ โชว์รูมพระราม 5 มีรถให้ test แล้วนะครับ เพื่อนๆมาสามารถมาดูตัวจริงเขาได้นะครับ ยังไงฝากกับเจ้า Royal Enfield Hunter 350 ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ที่ชอบแบบพวกคลิปตรงนี้มันอ่ะ มันเก๋ดีอ่ะ มันดู modern มากเลย มันใช้การถีบนะ ไม่ใช้การกดนะ เดี๋ยวลองขี่ให้ดูนะ มันนุ่มมาก กดนิดเดียวเข้าเลย เดี๋ยวที่แคบข้างหน้านะรถที่เบา นะเบรกนะ จ้า ชอบชอบชอบ body มันเล็ก control ง่ายดี ไปไปซิ่งกัน